สบายดีป้าลุง พบกับช่องของน้องมิตรอีกแล้วป้าลุง สบายดี FC สุขุทุกคน วันนี้เพิ่นมาส่งเสาป้าลุงเอ้ย นี่อันนี้หินทรายบ่าวดุยเพิ่นมาส่งมื้อนะ หินกับทราย ถ่ายจนเรื่อง เพิ่นมาส่งเสาเถียงป้าลุงเอ้ย เสาเถียงนา เสาเถียงนา จักต้นวะ หาต้นป้าลุงเอ้ย แล้วก็มาส่งหาต้นป้าลุง
ต้มน่ะโอ้ยคันดินเหนียวน่ะไปบ่ได้ บ่ได้วีวีนะ
บ่ ฝนตกก็บ่ได้ไปแล้วเนาะ
ไม่บ่มันระเบิดน่ะมันเต็มระเบิดบ่ถอด
ยกเอา คนงานหลาย
สร้างมันถึงขีดจำกัดมันก็ต้องถอดนะ
เดี๋ยวสิไว้ไกลผู้ว่าให้บักคำมาสวยเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
บักคำบ่มาก็อย่า เฮ็ดเอาขึ้นซอยเพื่อน มาฮอดเมื่อแล้วคันว่า ว่าบ่ได้เด้
<laughs>
<laughs>
นี่
ปูนขาวลงบ่
เอาลงเลยได้สองศอก
โอ้เพื่อบ่ให้มันขุ่นบ่
แม่นกับอันมันบักหินแน่
โอ้
ย่านป้ามันตาย
เสาจักต้นก่อนแม่ เอามาสั่งมา เสาจักต้นสั่งมา
เอาต้น แล้วก็สองเถี่ยวแล้วเนี่ยนะ
เออ
สองเที่ยว
แม่น อะไรมาตัวนี้ หมูเลย
ว่าว่าสิบ่ก่อหากเฮ็ดผู้ก่อให้ว่าพุทธยันเมื่อหน้าหาอยากก่อ ใส่นั่นใส่นี่เด้ของเนาะ ในแกในหยังมัน อ๋อเอาห้องนึงกว่าก่อ เฮ็ดไว้ให้
ดีคือการเผื่อไว้
แม่น
เสาเก้าต้นเพิ่นมาส่งหากะหาต้น
แม่
ยังสี่ต้นบ่ลงเลย
เขาเอามาผ้าเดียวกันนักไว้
ถ่ายตีนมันจะสวยแบบใสๆยังไงมันบ่มีลม แล้วสองเสียว
คนงานเพิ่นหลาย ยังอีกเที่ยวหนึ่งบ่ลงเลยอีกสี่ต้น
แกงหน้ามันหนักจากชูซีเฮือนพุ่นแหละเข้าต้น
บอกสายย่อทั้งไฟก็ว่าผู้เดียวเวิร์กเวิร์ก มันย่อก็บอกดวงสองคนจนเสา
<laughs>
ดวงกระเช้าหกดวง ตอนเรา
จ่ายเงินแล้วป้าลุงเอ้ย
2 4 6 6 9 54เนาะ 1,400 นั่น ถ้ามาเที่ยวสองนี่ทอนได้บ่มีแต่
5,400 บาท
ได้ไหม
เงินกีบ
ได้
สิไปแหวเอา นำ
เพราะว่าแล้วน้องตัวเอง
เพิ่นลดให้100ว่าซั่น5,300เหลือ5,300ป้าลุงเอ้ย ยังอีก4ต้นบ่รู้เพิ่นก็ยังมาเอาอีกอยู่ นี่ รถแก่สรถฮอนไดมาป้าลุงเอ้ย แล้วก็ ทางมันก็อยากห้อมแน่ กี่ถั่ว
บางครั้งพี่น้อยขี่รถจักมันเห็นอะไร
สิตั้งวางได้จ้ะพ่อ ตั้งทางไหน เดี๋ยวสิตั้งวางหันเลยป้าลุงเอ้ยวางพอโยกไป ตัว
แต่ว่ามันต้องย้อนมาพี่ เขาเอาแพะได้หามมันแล้วเราอยากเห็น
จงไว้ทางนี้ป้าลุงเอ้ยข้างหัวแล้วก็เฮ็ดเถียงลงมาทางหลุมนี่ป้าลุงเอ้ย เฮ็ดเถียงลงมาทางหลุมทางนี้ แล้วก็สิเฮ็ดห้องน้ำทางไร่นาทางนั้นป้าลุง เฮ็ดห้องน้ำทางนั้น ขุดห้องน้ำทางไร่นาน่ะป้าลุงเอ้ย เสาก็สั่งหลายมื้อเติบแล้วเพิ่นก็มาส่งแล้วป้าลุงเอ้ย เด้เพิ่นมาส่งอีกแล้วป้าลุงเอ้ย หอบสองสี่ต้นบัดนี้ ตอนน่ะ ห้าต้นบัดนี้สี่ต้นป้าลุงเอ้ย เพิ่นก็มาฮอดมื้อก็กินข้าวแล้วป้าลุงเอ้ย
เงินทอน
เงินทอน
ลด100เด้อ
เลยขอบใจเด้อ อ้าวยก มาสี่คนบัดนี้ ตอนนั้นมาหาคน แดดขนาดป๊าดตะ
ไปทุกไป
อึบ
โอ้เจ้าหั่นละ
<laughs>
ประมาณตึกโหลด ดึงดึงบ่ พอครับพอดึงบ่
สี่ต้นป้าลุงเอ้ย ป้าตัวแดดขนาด มื้อนี้ปลูกมันซ้ำมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย แดดแฮงขนาดเลย
เยี่ยม เลย ขึ้นดีๆเด้อทับกันเด้อทับแข่งกันเด้อ
<laughs> แข็งดีได้ ป้าตัว เก้าต้นป้าลุงเอ้ย เสาเก้าต้น นี่บ่วิดซ้ำ ต้นหนึ่งบ่วิด กรีดรถซ้ำ
หลังหัวเห็น พร้อมกันหนึ่งสองสาม ไปเลย ตัวที่สอง ส่งไปทั้งคน
ตอนนั้นแม่ว่าสิยกเลย พัดยากเวียกหลายอย่างบ่เลย เลยบ่ได้ยก บ่ได้ยกเสาไว้ซ้ำ อ้าว ยังอีกต้นหนึ่ง
เยี่ยม
นี่
เลยครับเยี่ยมเลย ขึ้นมาขึ้นมา ไปเลย เข้าไปอีกเลย
นี่
เดี๋ยว
แล้วบัดนี้
ขอบใจขอบใจ
เลยขอบใจคือกัน ใกล้เติบมาส่งนี่กะ
ไปหน้าปังบัดนี้
ป้าตัวยังสิไปบ้านปังอยู่ ยังสิไปส่งอยู่บ้านปังอีก ดินทรายเฮาก็อยู่หั่นเลยป้าลุงเอ้ย แล้วอันเวียกแล้วจั่งสิได้ตั้งเสากับป้าลุงเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ยังยากเวียกหลายอย่าง ปลูกมันแน่ป้าลุงเอ้ย ยากเวียกกะ อันนี้เพิ่นกำลังสิกลับตอนนี้ นี่ ไว้รถกลับแล้ว ขึ้นมาเบิ่งเสานำเพิ่นเขาเจ้าป้าลุงเอ้ย เบิ่งเสานำเขาเจ้า แม่กับพ่ออันเพิ่นปลูกมันอยู่นาพู้นล่ะป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวน้องมิตรก็สิได้ลงนำเพิ่นพู้นล่ะ เด้ เพิ่นก็กลับแล้วป้าลุงเอ้ยบัดนี้ เพราะว่าสั่งเสาเก้าต้นก็สิมาต่อขึ้นเฮ็ดเสาไม้ใส่นำป้าลุงเอ้ย ใส่เสาไม้นำ เสาปูนน่ะประมาณ 3 เมตรป้าลุงเอ้ย แล้วก็ใส่เสาไม้บัดนี้ ต่อเสาไม้ขึ้นป้าลุงเอ้ย นั่นนะ สิปลูกวางกลางๆ นี่เลยป้าลุงเอ้ย นี่เลย พ่อกับแม่เพิ่นว่าสิปลูกวางนี้ป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวป้าลุงมานี่ก็สิขออำลาพาจากละป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องมิตรแหน่เด้อป้าลุง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี